มาตามถ่ายเจ้า Kiha ทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจักสารดี ประเพณีวิ่งควายที่นี่จังหวัดชลบุรี และสถานีรถไฟ ชลบุรี ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พาทุกคนมาที่นี่ชลบุรี มีอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างน้อยมี Kiha 183 ทำขบวนมาที่นี่ชลบุรี นี่คือห้อง โถง รับรองผู้โดยสารนะครับ ภายในสถานี นี่เป็นจุดจำหน่ายตั๋ว แผนผังสถานี ชลบุรีทางนี้ครับ เดินออกมาเราจะเจอ Kiha 183 จอดรออยู่ที่นี่ครับ ที่นี่สะอาดนะครับ สถานีชลบุรี สะอาดตามากๆ แล้วห้องน้ำก็ดู โล่ง กว้างขวาง ห้องน้ำนั้นดูเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็สะอาดมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เก็บตังค์นะที่นี่ไม่มีใครมาประมูลเพราะว่ามันห่างไกล ถ้ามาประมูลเนี่ยน่าจะขาดทุนนะครับ เจ้าที่ก็น่าจะให้ใช้ฟรีอยู่ ส่วนนี้เป็นผู้โดยสารที่มารอที่สถานีนะ สิ่งของข้าวของ เยอะแยะ ทางโน้นก็เป็นป้ายสถานีชลบุรีนะครับ มีทางหลีกมีทางหลักอยู่ Kiha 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 183 ทำขบวนท่องเที่ยวจาก กรุงเทพมาที่ชลบุรีนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมา เกือบตก มองไปฝั่งที่จะไปกรุงเทพนะครับ เนินลงมานี่ดูจะสวยนะแต่รถสินค้ามา แต่เราไม่เห็น ผู้โดยสารนั้นเตรียมของแล้วนะครับ ไปกับขบวน 284 มารอตรง ชานชาลาไว้รอแล้วของเยอะ Kiha 183 นะจอด สตาร์ทเครื่อง ตอนนี้บ่าย 2:30นะครับ สตาร์ทเครื่องอยู่ นี่สตาร์ทเครื่องไว้ตลอดเลย น่าจะแอร์เย็นฉ่ำนะ ผู้โดยสารมาขึ้นปุ๊บเย็นปั๊บเลย ไม่ต้องรอ ทำความเย็นเพิ่ม รถสินค้ามาแล้วนะครับ ได้รถจาก GEA ทำขบวนมา โอ้ยังเร็วครับยังเร็วครับ คีหะนี่นิ่งไปเลยครับ นน GEA นี่ก็แรงไม่เบาเลยครับ ชิวไปเลย ตอนนี้มีรถสินค้าอีกขบวนหนึ่งนะครับ แต่น่าจะเป็นหัวรถจาก QSY นะฮะ มองไกลๆ น่าจะเป็น QSY นะครับ นั่นไฟกระพริบมาใช่แล้ว ใช่แล้ว แต่ยืนตรงนี้นะครับ รถคีหะบัง เสียงหวีดรถ QSY ครับมาแล้ว นายสถานีออกมาโบกก็ไม่เห็นนะฮะ เร็วมากครับ แล้วก็แรงแล้วก็ยาว โอ้มีตู้แหวงด้วยนะครับแหมไม่สวยเลย นี่ก็อีกหนึ่งภารกิจในการมาถ่ายคีหะ183นะครับ ได้ขบวนรถสินค้าด้วย ที่สถานีชลบุรี วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ มาตามถ่ายเจ้าคีหะ แต่ส่วนมากก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ เขาก็จอดนิ่งอยู่อย่างนี้แหละ ได้เป็นขบวนรถสินค้าแทนนะครับ มีคีหะเป็นตัวประกอบ ที่นี่ที่ สถานีชลบุรี Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ